วันนี้นะคะเราอยู่กับรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ BMW 520D นะคะ เป็น Body E60 คันนี้เนี่ยปี 2011 แต่ว่าไมล์เขาเนี่ยเซอร์ไพรส์มากนะคะ ไมล์แค่ 50,000 กว่าเท่านั้นเองนะคะ เรามาดูสภาพของกันเลยนะคะ นี่ ไฟหน้าต่างๆนะคะ ไฟหน้าไม่มีแตกหักเลยนะคะ ไม่มีเหลืองไม่ต้องไปขัดเพิ่มนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้นะคะ แล้วก็ ไฟสปอตไลท์ ไม่มีแตกหักเลย รังผึ้งด้านหน้านะคะ สวยคมมาก นี่กระจังหน้านะคะ โครเมียมตรงนี้ก็เงาวิ้งเลย อันนี้โลโก้ BM นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวฉีดนะคะ เป็นตัวฉีดไฟด้านหน้า นี่ ไฟเงามาก แล้วก็ช่องไฟเขานะคะ ตรงเป๊ะเลย ล้อนะคะ เป็นล้อเดิมๆของ BM นะคะ แล้วก็อันนี้ไฟเลี้ยว กระจกไม่มีเบียดเลย เดี๋ยวเรามาดูมุมไกลๆอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ สวยเฉี่ยวมาก ท้ายไม่มีห้อยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีเดิมๆเลย ไม่ได้มีการทำสีมาใหม่ นี่ ล้อรับกับตัวรถมาก มีความหรูหรามาก นี่ช่องไฟนะคะ ไม่มีห่างเลย ไม่เคยมีการถอดประกอบเลย อันนี้ไฟท้ายแดงก่ำใส่กิ้งนะคะ โลโก้ 520D อยู่ครบ โลโก้ BM อยู่ครบ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้นะคะ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยสามารถเปิดขึ้นได้จากตรงคนขับได้เลย เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ อันนี้เป็นท่อคู่นะ ช่องไฟตรงเป๊ะ ล้อแม็กสวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน แผงประตูนะคะ สภาพดีมาก ลายไม้ฉ่ำๆเลย อันนี้เป็นหนังสีส้มนะคะ มีแอร์แบ็กมาให้ นี่ที่จับไม่มีหลุดลุ่ยเลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยแบบเป็นรถใช้คนเดียวเนี่ย เจ้าของเนี่ย ใช้รักษาขนาดไหนก็คือพลาสติกยังไม่ได้มีการแกะทุกคน ทั้งสี่ด้านเลยนะ ไม่ได้มีการแกะเลย เบาะนะคะ หนังตึงๆเลย เบาะกว้างมากนะคะ ตะเข็บไม่มีหลุดลอกเลย แล้วก็พิเศษของ BM เนี่ยคือ ที่เท้าแขนของเขาก็คือ ค่อนข้างจะมีขนาดที่ใหญ่มาก นี่ แล้วก็สามารถเปิดได้ เปิดใส่แก้วน้ำได้นะคะ เวลาลูกค้าเวลา นั่งข้างหลังทั้งสองคนอย่างเงี้ยก็ใส่ตรงนี้ได้ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ เป็นเกะใส่ของอีกชั้นหนึ่ง ชอบ BM ตรงที่มันมีลูกเล่นอะไรตรงเนี้ยทุกคน โอเค แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีแอร์หลังมาให้ เย็นฉ่ำเลย ปรับได้จากตรงนี้ แล้วก็พรมของเขานะคะ สะอาดมากๆ สะอาดมากนะคะ แล้วก็ไฟด้านบน ไฟยังติดนะคะ ตรงนี้ โอเค ดูเบาะอีกรอบ ม่านหลังมีมาให้นะคะทุกคน โอเค ไปดูด้านหน้ากัน ฟิล์มติดมาให้แล้วนะคะ แผงประตูทางด้านหน้านะคะ นี่ลายไม้ฉ่ำเลย ลายไม้ฉ่ำนะคะ หนังสีส้ม หนังตรงนี้ไม่มีหลุดลอกนะคะ ช่องต่างๆคือสะอาดมาก ไม่ต้องเก็บงาน ไม่ต้องทำความสะอาดใหม่เลย นี่นะคะ ความเดิมๆของเขาก็คือ พลาสติกที่ไม่ได้แกะเลย เบาะด้านข้างนะคะ นี่ เนียนกริบมาก พลาสติกไม่มีแตกหักเลย ปรับไฟฟ้าตรงนี้ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็สติกเกอร์เดิมๆของเขา ตัวน็อตต่างๆเดิมๆเลย อันนี้ก็เป็นคอนโซลฝั่งนี้นะคะ ก็สามารถเปิดใส่แก้วน้ำได้ตรงนี้ แล้วก็อีกทางนึง ตรงนี้ นี่ก็จะไปเยื้องไปกลางๆนิดนึง แต่ว่าลายไม้เนี่ยคือฉ่ำๆเลย แล้วก็เกะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบุ๊กของเขามีมาให้ ตรงนี้ คอนโซลหน้าเนี่ยไม่ได้มีการวางคราบกาวเลยทุกคน เนี่ย ท้าให้มาดูได้นะคะ แล้วก็กระจกไม่มีแตกหัก ไฟด้านบนยังติดสว่างอยู่ แล้วก็ช่องแอร์ของเขาเนี่ยไม่มีแตกหักเลย นี่ที่ปรับแอร์นะคะ วิทยุเครื่องเสียงต่างๆ แล้วก็เป็นเกียร์ BM เกียร์ไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นปุ่มปรับลูกเล่นต่างๆบนจอของเขานะคะ นี่ก็ปรับพวก Navigator ปรับเครื่องเสียง เรดิโอต่างๆ ใส่ CD ตรงนี้ ปรับเมนู มีเมนู มีเรดิโอต่างๆ โอเค แล้วก็ นี่ บริเวณเก๊ะก็จะมี ลูกเล่นของเขาอีกเยอะเหมือนกัน นะคะ ก็ให้ทุกคนลองมาดูกัน ปึ๊บ นะคะ เบรกมือเป็นหนังแบบนี้ ก็ พวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน เดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆฝั่งนู้นดีกว่า โอเค แต่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรและกระจก ไฟติดนะคะ กระจกไม่มีแตกหักเลย โอเค มาดูกันที่ฝั่งคนขับนะคะทุกคนนี่แผงประตูก่อนเลย ฉ่ำมากลายไม้นะคะ สวยมากไม่มีตรงไหนตำหนิเลย นี่คือแอร์แบ็กนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น สกรีนกระจก ลำโพงนะคะ ช่องต่างๆก็สะอาดเหมือนเดิมเลย นี่ ยังไม่ได้มีการแกะเลย สติกเกอร์เดิมๆนะคะ เบาะฝั่งคนขับนะคะ ก็หนังตึงๆเลย ปีกไม่มีล้มนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็ปรับต่างๆ ปรับรับสายวางสายนะคะ โลโก้ BM แล้วก็อันนี้เป็นตัว สปอร์ตนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ต เรือนไมล์ต่างๆ โอเค ดูอีกรอบ ไม่มีการวางคราบกาวเลยทุกคน ปึ๊บ อันนี้นะคะ ไฟก็ติด ตรงนี้ ไฟติดหมดนะคะ โอเค แล้วก็ที่พิเศษก็คือด้านหลังเนี่ย สามารถกดจากตรงนี้ได้ แล้วเขาก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน สามารถใส่ของได้ค่อนข้างลึกนะคะ แล้วก็สะอาดมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ยางอะไหล่นะคะ สะอาดมากเดิมๆเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตะข่าย แล้วก็เหมือนแทบจะไม่ได้วางของเพราะอะไร เพราะว่าตรงนี้ก็ยังสะอาดเลยพลาสติก ไม่เคยมีการกระแทกมาก่อนเลยตรงเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็เป็นพยาบาลนะคะ ที่ได้ลองดูแล้วคือเขาใช้รักษามากๆ เหมือนแทบจะไม่ได้ถอดมาใช้เลย โอ้นี่ เรียงเป็นแผงอย่างนี้เลยทุกคน นี่นะคะ ตัวฟิลยังอยู่ในนี้อยู่เลย เห็นไหม โอเคแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอธิบายอุปกรณ์ต่างๆ
พวกนี้ไม่แกะนะ เพราะว่าใหม่
ใหม่มากไม่เคยแกะมาก่อนเลยพี่นนท์
แล้วเราก็ไม่แกะด้วย
จะไม่แกะด้วยก็ <laughs> ถ้าใครได้ไปคันนี้ก็จะเป็นคนแรกที่ใช้หรืออาจจะไม่ใช้เลยเพราะว่ามันแทบไม่ต้องใช้อะไรทุกคน
กระดาษ
กระดาษเดิมๆนะคะ
บ่งบอกเกี่ยวกับฟิล
ว่าใช้ยังไงอะไรยังไง แล้วก็ไฟตรงนี้มีมาให้ไฟติด โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเหลือห้องเครื่อง ปึ๊บโอเค ห้องเครื่องนะคะนี่ก็คือฝาเดิมๆเลยไม่ได้มีการลงน้ำยานะคะ เนี่ยขนาดไม่ลงแล้วมันยังสะอาดขนาดนี้เลยทุกคนแล้วก็รอยต่างๆน็อตนะคะน็อตด้านในไม่เคยมีการขันแล้วก็เม็ดต่างๆเดิมๆเลย นะคะสติกเกอร์ต่างๆเดิมๆนะคะตรงนี้ คานด้านหน้าสวยเม็ดสวยอันนี้เป็นสติกเกอร์มก.นะคะ รับรองมาตรฐานตรงนี้ สวยมาก ปึ๊บอันนี้จะเป็นบอกสีตัวรถนะคะตรงนี้ เลขต่างๆชัดอยู่ครบ ท้าให้ทุกคนมาดูได้เลยนะคะโอเค คันนี้นะคะราคาแค่ 457,000 บาทนะคะแล้วก็ผ่อนเนี่ยแค่ประมาณ 7,500 ได้ถึง 72 งวดเลย นะคะก็ถ้าใครสนใจ คันนี้นะคะมีความแบบว่าสปอร์ตมากๆผู้ใหญ่ขับได้นะคะวัยรุ่นที่ต้องการรถคันแรกหรือว่าคันที่2ของบ้านเนี่ยก็สามารถเข้ามา ดูได้นะคะก็สนใจก็ทักมาที่ @ นะคะ dd34 นะคะเพื่อ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามว่ารถที่ไหนนะคะ คันนี้เนี่ยสามารถดูรถได้ที่ถนนลาดอุทิศนะคะคูขวาเขตมีนบุรีค่ะก็สามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามแมปได้นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ